แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิว YouTube ความยาวประมาณ สามพัน คำเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอรีวิวรถ Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก เน้นรีวิวภายนอก สมรรถนะ ภายในและราคาโดยไม่มีหัวข้อและไม่มีคำว่า Welcome Back หรือชื่อช่อง Empire Auto Dive Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังแห่งซูเปอร์คาร์กับความหรูหราของบ้านเคลื่อนที่ ที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของโลกยานยนต์ในอนาคต รถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเพียงพาหนะในการเดินทาง แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะความสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงสุดของยุคใหม่ ที่ทุกองค์ประกอบสะท้อนเอกลักษณ์ของแบรนด์เฟอร์รารี่อย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ดึงดูดสายตาทุกคู่ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย เส้นสายที่เฉียบคมและพลิ้วไหวถูกออกแบบให้สื่อถึงความเร็วแม้ในยามหยุดนิ่ง ตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดเดียวกับที่ใช้ในรถแข่ง เอฟ หนึ่ง ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง โครงสร้างได้รับการออกแบบให้มีการไหลของอากาศที่สมบูรณ์แบบ ระบบแอโรไดนามิกอัจฉริยะจะปรับสปอยเลอร์และช่องระบายลมอัตโนมัติตามความเร็วของรถ เพื่อให้การขับขี่มั่นคงแม้ในความเร็วสูง ด้านหน้ารถถูกออกแบบด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่มีลายเซ็นเฉพาะของ เฟอร์รารี่ซึ่งจะส่องสว่างและปรับมุมตามทิศทางการเลี้ยว ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ความปลอดภัยอัจฉริยะ และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจแม้ในการเดินทางไกล ตัวล้อขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วออกแบบด้วยลายเฉพาะเฟอร์รารี่พร้อมยางสมรรถนะสูงที่สามารถปรับแรงดันอัตโนมัติตามพื้นผิวถนน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราเหนือระดับ เหมือนก้าวเข้าสู่โรงแรมระดับ ห้า ดาว ห้องโดยสารใช้วัสดุหนังแท้จากอิตาลี ตกแต่งด้วยลายไม้แท้และอลูมิเนียมขัดเงา ทุกพื้นที่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันให้ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริง ภายในมีระบบไฟ ambient light ปรับสีได้กว่า หกสิบสี่ เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะกับทุกอารมณ์ของการเดินทาง ภายในของ Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมห้องนั่งเล่นสุดหรูที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องรับแขกหรือห้องประชุมได้ทันที โซฟาหนังแท้สามารถปรับเอนได้อัตโนมัติ พร้อมระบบนวดในตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้วติดตั้งบนผนังพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose Ferrari Edition ที่ให้มิติของเสียงสมจริงระดับสตูดิโอ ห้องครัวภายในรถมาพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ตู้เย็นอัจฉริยะเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติและพื้นที่จัดเก็บของครบครันส่วนห้องนอนถูกออกแบบให้แยกเป็นสัดส่วน มีเตียงขนาด king size ที่สามารถปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติในยามเช้า และสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโหมดมืดได้ในเวลากลางคืนเพียงสัมผัสเดียว นอกจากนี้ห้องน้ำภายในรถก็ไม่ธรรมดาเพราะถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากสปาหรู มีฝักบัว rain shower แบบ steam ระบบกรองน้ำอัจฉริยะและกระจกกันฝ้าแบบไฟฟ้าพื้นห้องน้ำใช้วัสดุป้องกันการลื่น และมีระบบอุ่นพื้นในตัวเรียกได้ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายได้เหมือนอยู่บ้าน แม้จะอยู่กลางถนนก็ตาม ในส่วนของสมรรถนะ Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริด วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พละกำลังรวมกว่า หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้าระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดอัตโนมัติระหว่างล้อหน้าและล้อหลังตามสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Dual Clutch ถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลอย่างไร้ที่ติ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่เพียง สามจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบกันสะเทือนแบบ Active สามารถปรับความแข็งอ่อนของโช้คได้อัตโนมัติ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในถนนขรุขระ และมั่นคงในทางโค้ง เฟอร์รารี่ยังได้ติดตั้งระบบพลังงานไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จไฟเต็มภายใน สี่สิบห้า นาที และวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าได้ระยะทางถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยไม่ใช้น้ำมันระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะภายในรถยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น หน้าจอหลักแบบโค้งขนาด ยี่สิบ นิ้วรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง ผู้ขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบ เอ ไอ ภายในสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของเจ้าของรถและปรับการตั้งค่าต่างๆให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติเช่นอุณหภูมิภายในความแข็งของเบาะ หรือโหมดการขับขี่ Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถในช่องทางระบบแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับมีอาการง่วงนอน และกล้องอินฟราเรดตรวจจับวัตถุในระยะไกลในเวลากลางคืน สำหรับราคานั้นเฟอร์รารี่วางจำหน่ายรุ่นนี้ในระดับที่สะท้อนความพรีเมียมอย่างแท้จริง โดยมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดแปด ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทไทย ซึ่งขึ้นอยู่กับออปชั่นการตกแต่งและวัสดุที่ลูกค้าเลือก สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ ตั้งแต่ลวดลายภายนอกโลโก้เฉพาะรุ่นจนถึงลวดลายหนังภายในรถ ผู้ที่เป็นเจ้าของ Ferrari Luxury Motorhome ไม่เพียงได้รถที่หรูหราและทรงพลัง แต่ยังได้สัมผัสกับเทคโนโลยีที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางในระดับสูงสุด ที่ไม่ต้องการประนีประนอมเรื่องความสบายหรือสมรรถนะ เฟอร์รารี่ยังให้บริการดูแลหลังการขายระดับพิเศษ มีทีมช่างเทคนิคประจำตัวพร้อมซอฟต์แวร์ตรวจสอบแบบออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมใดของโลกระบบจะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ของรถผ่านดาวเทียมได้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีบริการ concierge ส่วนตัว ที่สามารถจองโรงแรมเส้นทางเดินทาง หรือแม้แต่จุดจอดรถล่วงหน้าให้เจ้าของรถได้ สุดท้าย Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก คือการประกาศให้โลกรู้ว่าความหรูหราไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่แค่ในสนามแข่งหรือโชว์รูมอีกต่อไป แต่มันสามารถเดินทางไปกับคุณได้ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนภูเขาริมทะเลหรือกลางเมืองใหญ่รถคันนี้จะมอบประสบการณ์ใหม่ของคำว่า ชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งเฟอร์รารี่อย่างแท้จริง